มาจากไหนกันคะตัวเล็ก
มาจากปาจีนนี่แหละ
ค่ะ มากับคุณตาเหรอคะ
มาจากปู่
มาจากปูค่ะ มาเที่ยวเป็นไง รู้สึกประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> คุณปู่อะไรคะเนี่ย
ฟังไหมฟังไฟไหมฟังไฟไหม
มาจากที่ไหนคะ
อ๋อ คนที่ปราจีนนี่แหละค่ะ
ค่ะ รู้สึกมีความประทับใจยังไงไหมคะ
ก็ <laughs> หมายถึงไฟหรืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ความสวยงาม
ก็ ค่ะก็ประทับใจสวยงามดีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ แต่ก็โอเคนะคะ
มาทุกปีไหมคะ
มาทุกปีปีนี้จะจัดน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่โอเคนะก็ถือว่า
ค่ะคุณอะไรคุณอะไรคะเนี่ย
บุษบงค่ะ
ค่ะ มาถ่ายทุกปีเลยไหมคะ
ค่ะเพิ่งมาสองปีสองปีสามปีเนี่ย
ค่ะ บ้านอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ